เปิดดาราสาวที่เคียงข้างแพท ณปภาในวันวิวาห์ทำแฟนๆพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ขอแสดงความยินดีกับแพท ณปภาและพีชานนท์หลังจากที่วันที่ 23 มกราคม 68 ทั้งคู่ควงแขนเข้ารับประทานน้ำพระพุทธมนต์ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างเรียบง่ายและอบอุ่น ท่ามกลางเพื่อนสนิทมาร่วมพิธีมงคลหลายคน หนึ่งในนั้นคือเพื่อนสนิทดาราสาวสวยบูมสุภาพร โดยสาวบูมโพสต์แสดงความยินดีกับทั้งคู่ผ่าน IG ระบุแคปชั่นบอกว่าเจ้าสาวสวยมาก ยินดีกับเพื่อนนะ และบอกว่าสมรสเท่าเทียมวันแรก ยินดีกับเพื่อนด้วยนะ ดีใจอะ ดีใจมากๆ ในที่สุด ขอบคุณที่ให้มาเป็นส่วนหนึ่งในวันสำคัญของแพทและพี และดีใจที่ได้เห็นรอยยิ้มนี้ของทั้งคู่นะ รัก ดูแลเพื่อนที่ดีๆ นะพี ท่ามกลางชาวเน็ตแสดงความยินดีก็ต่างหลุดโฟกัสไปที่สาวบูม หน้าคล้ายสาวแพทมาก มุมข้างหรือก้มหน้าทำหลายคนทักนึกว่าแฝดเลยทีเดียว